วันนี้ก็พาไปเที่ยวอยุธยา ไปที่วิหารหลวงพ่อ มงคลบพิตร ตรงบริเวณนี้เขาก็จะมีตลาดค้าขายของฝากกัน เดินเข้าไปอันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ โอ้โหเงียบกริบเลย มีคนบ้างก็นิดหน่อย สถานการณ์แบบนี้ประชาชนคนธรรมดา คนจนคนรากหญ้าคนชั้นกลางเดือดร้อน รัฐบาลประยุทธ์ ไม่เก่งไม่มีความสามารถ แถมบริหารสถานการณ์โควิดแย่เข้าไปใหญ่เลย ไอ้โอไมครอนบ้าบอคอแตกไปกลัวมันทำไม ยาก็มีรักษาป่วยก็มารักษาเหมือนโรคทั่วๆไปก็จบละ เปิดไปเลยค้าขายกันเต็มที่เศรษฐกิจจะได้เดิน กล้าๆกันหน่อย ไอ้พวกที่แบบโอ้ยกลัวหยุมหยิมโอ้ยตอแหลไม่เข้าเรื่อง ทำเป็นดัดจริตโอ้ยกลัวโอไมครอนตัวนู้นตัวนี้ ดูซะก่อน ดูบรรยากาศการค้าขาย คนจนจะล้มตายกันเป็นแถวเนี่ยมาเที่ยวอยุธยา ก็ถือโอกาสมาเดิน ไม่มีผู้คน รัฐบาลแม่งประโคมข่าว โควิดสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ มันไม่ได้น่ากลัวเลย ความจนความอดน่ากลัวกว่าเยอะ นี่อันนี้ก็เดินออกมา ของขายเขาก็มีเยอะอยู่นะ ของฝากอยุธยา หนังปลากรอบโรตีสายไหมพวกสินค้าหัตถกรรมอะไรต่างๆก็เยอะแยะ อาหารการกินข้าวกงข้าวเกรียบอะไรนี่เขาก็มีเยอะนะเสื้อผงเสื้อผ้าของฝาก ไปก็ไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายกัน อยู่ใกล้ๆวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรนั่นแหละ เป็นตลาดค้าขายของฝาก ก็นำบรรยากาศมาให้ได้ดูกัน โอ้ร้านรวงก็ปิดไปเยอะ มาทางด้านนี้ก็คือแม่น้ำป่าสัก ก็เป็นด้านทิศตะวันออกของ เกาะอยุธยา อยุธยานี่ ตัวเมืองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นเกาะ ทางด้านทิศตะวันออกก็จะมีแม่น้ำป่าสัก ทางด้านทิศเหนือก็จะมีแม่น้ำลพบุรี ทางด้านทิศตะวันตกก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยา มันก็จะไหลไปบรรจบกัน ที่บริเวณใกล้ๆกับวัดพนัญเชิงนะ แล้วก็ไปออกทางบางไทรไปปทุมธานีไปกรุงเทพไป ออกทะเลทางด้านโน้นไป เนี่ยนี่ก็ให้ดูบรรยากาศ แม่น้ำป่าสักของ อยุธยา